ผม
ค่ะ มาตามโค้งสุดท้ายสูตรคำนวณ
ครับผม สูตรคำนวณ ก็ที่พี่บ่าวปล่อยให้ไปต่อวดนะครับผมวดก่อนก็แตกหนึ่งหก
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็ปล่อยไปแล้วนะครับผมสูตรคำนวณก็
สูตรคำนวณคือพี่บ่าวไปเรียนมา
ใช่ครับผม
แล้วก็ทำสามสามสูตรเหมือนเหมือนไอ
งวดก่อน
เจ็ดเก้าหกหนึ่งเหรอ
หนึ่งหกเก้า
หนึ่งหนึ่งหกเก้าเออ ใช่ใช่เออ เจ๊ดำก็ลืม ค่ะ แล้วก็มาต่องวด
ครับผม
ค่ะ งวดที่แล้วพี่บ่าวได้เลขท้ายลอตเตอรี่ ไอ้สำหรับเลข
ใช่หนึ่ง หนึ่งเก้าหก
หนึ่งเก้าหก
เลขท้ายสามตัวลอตเตอรี่วันนี้ก็สูตรคำนวณก็ปล่อยไปแล้วก็เป็นสามตัวก็แปดสามห้าเลขล่างก็เจ็ดห้าตัดออกมาให้ก็มีแปดสามแปดห้าสามห้าแล้วก็จะมีแปดศูนย์กับห้าศูนย์นั่นคืออยู่ในสูตรคำนวณที่จับออกมา
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ตัวที่พี่บ่าวมักก็คือแปดสามกับแปดห้านะครับผม
แปดสาม
แล้วก็ใช่แต่ก็ไปซื้อมาเสี่ยงแล้วแต่มาขวัญดีฝันเกี่ยวกับรถนะครับผมรถ
ค่ะ
ฝันว่า
อ๋อ พี่บ่าวไปซื้อลอตเตอรี่มา
ใช่
แล้วก็เอามาเสี่ยง ก็คือมา
ใช่
มาลองเสี่ยงเบิงเนาะค่ะ แล้วก็ฝัน
ใช่
ฝัน ฝันว่า
ฝันว่าพาผีไปทำบุญ
ค่ะ
ผีขึ้นรถไปทำบุญเต็มรถเลยผีใส่ชุดขาว
อืมค่ะ
ไปทำบุญก็เลขทะเบียนรถก็ห้าแปดสี่แล้วก็ไปเสี่ยงอีกทีนี้ก็ไปเสี่ยงห้าแปดสี่กับแปดสี่แล้วก็ห้าแปดฝันบอกฝันคืนนั้นฝันว่ารถเนี่ยหาเอารถเนี่ยไปซ่อมไปซ่อมแล้วรถก็หาย
ค่ะ อืม
ตามหาทั้งคืน
อืม
ตามหาจนไปหาตำรวจให้ไปหาให้
ค่ะ
ก็เจอรถได้รถกลับมาครับผม
อ๋อ ได้แล้วตั้งแต่พี่บ่าวซื้อตัวที่ ตัวนี้ แล้วก็เอาไปเสี่ยง
ไปเสี่ยง
แล้วก็ฝัน
ฝันฝันแล้วก็ไปซื้อทะเบียนรถอีกแล้วก็มาขวัญอีก
โอ้ ค่ะ ทะเบียนรถสิบ่ออกซะบ่
ไม่ไม่ไม่แน่ใจนะครับผมแต่พี่บ่าวชอบนะครับผมตัวที่บ่าวชอบก็คือพี่บ่าวจับห้าชอบก็คือแปดสามห้ากับห้าแปดสี่ตัวที่หนักกว่าเพื่อนก็คือแปดห้ากับแปดสี่นะครับผม
อ่า แปดห้ากับแปดสี่
ครับผม
ค่ะ คือ คือมัน มันก็เกี่ยวกับเลขทะเบียนรถของพี่บ่าว
ใช่
ค่ะ หลังจากที่ว่าฝัน อ๋อ พี่บ่าวก็เลยเน้นตัวนี้
ใช่
ค่ะ สูตรคำนวณนี้พี่บ่าวไปเรียนมา
ใช่
กับอาจารย์ ค่ะ หลายๆสูตรมารวมกัน มัน มันลงล็อกตัวนี้
ใช่ตัวที่ ที่เน้นก็คือเจ็ดห้านะครับผมล่างล่างอย่างเดียว
ค่ะ ก็เหมือนงวดที่แล้วที่พี่บ่าวทำหลายๆสูตรเนาะ
ใช่
ทำหลายๆสูตร สามสูตรมาลงล็อกตัวเดียวกัน
ใช่
ค่ะ สำหรับแนวทางของพี่บ่าว ค่ะ แต่ถ้างวดนี้เลขสูตรคำนวณของพี่บ่าวเข้าอีก ก็จะเห็นแนวทางของพี่บ่าวเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับผม
ค่ะระหว่างกับสูตรคำนวณของพี่บ่าวแล้วก็ความฝัน แม่นบ่ค่ะ
ใช่ครับครับผม
ถ้าสมมติว่าถ้าเลขสูตรคำนวณกับความฝันมันตรงกัน พี่บ่าวก็จะทุ่มตัวนั้น
ใช่ครับผม
ค่ะ แต่ว่างวดนี้ถือว่าพี่บ่าวฝันดีอยู่เนาะ
ใช่ครับผม
ค่ะ แต่งวดที่แล้วก็ต่องวดต่องวดให้เลย ค่ะสำหรับแนวทางพี่บ่าวผมกับตัวต่องวดให้
วันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับผม
ค่ะโค้งสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้อง ค่ะสำหรับแนวทางของพี่บ่าวเมืองใต้
ครับผม
แล้วก็เสียงแล้วก็ฝันดีพร้อม ค่ะ ขอดูตัวเลขหน่อย
นี่นะครับผม
อืมค่ะ
โค้งสุดท้ายแล้วเด้อ จะเพิ่มเพิ่มก็เพิ่มแต่ทะเบียนรถนะครับผม
โค้งสุด ตัวเพิ่มก็คือทะเบียนรถ
ใช่ครับผม
คือพี่พี่บ่าวฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถ
ใช่ครับผม
อืมค่ะ
นี่นะครับผมทะเบียนรถ
เนี่ยค่ะ ทะเบียนรถ
ครับผม
ฝันว่าได้ขน คนไปทำบุญ
ผี คนผีไม่ใช่คน
ขนผี
คนผีไปทำบุญนะครับผมนี่ทะเบียนรถห้าแปดสี่
<laughs> ค่ะ
ผีเต็มรถเลยนะครับผมไปทำบุญ ครับผม นี่ก็เป็นแนวทางนะครับผม
อืมค่ะ
ถ้าใครชอบก็ตามนะผมใครไม่ชอบก็ผ่านก็เสนอเป็นแค่แนวทาง
ค่ะ
ตัวเลขก็มีเข้ามีออกมีหลุดนะครับผมธรรมดา
อันนี้โค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
ใช่ครับผม
สำหรับโค้งสุดท้ายพี่บ่าว ค่ะ เอามากระจัดคัดกระพานพี่น้อง ค่ะ แต่พี่บ่าวชอบก็คือเจ็ดห้า
ตัวที่วงกลมครับผม
เน้นเลย
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าเป็นล่าง
แปดห้า เจ็ดห้านี่เป็นล่าง แปดห้า แล้วก็ทะเบียนรถห้าแปดสี่กับแปดสี่ตัวที่เน้นนะครับผม
อืม ค่ะ
กับสามตัวนี้นะครับผม
ค่ะ เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องโค้งสุดท้ายของพี่บ่าวเมืองใต้ สูตรคำนวณเนาะค่ะ
ครับผม
เป็นสูตรคำนวณค่ะ ส่วนทะเบียนรถห้าแปดสี่ที่ฝันว่าคนเอาผีบ่แม่นเอาคนผีไปทำบุญนำคนผีไปทำบุญ พี่บ่าวก็เลยใส่ทะเบียนรถไว้เผื่อ
ใช่ครับผม
เผื่อมัน
เผื่อมันออกทะเบียนรถนะครับผม
ค่ะ เพราะว่าทะเบียนรถเรายังไม่ออกเนาะ
ใช่
ค่ะสำหรับแนวทางพี่บ่าวเมืองใต้แม่นบ่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ถ้าแบบว่าถ้าเลขเลขล็อก เลขล็อก สูตรคำนวณของพี่บ่าวมา ถ้ามันเข้าก็จะเห็นทำให้เรื่อยๆ
ครับ ถ้าว่าวันนี้แต่ก็คำนวณต่อให้เลยนะครับผม
อ่า สำหรับทางงวดนี้แต่ก็จะคำนวณคำนวณต่อให้
จ้ะครับผม
ค่ะแต่แล้วเลขไอ้รับรังสิตมาไหม
ไม่ ไม่ไม่ไม่เอาไม่ลงนะครับผมเดี๋ยวจะซ้ำกันหลายเลขนะครับผมไม่เอาเลขอื่นมาลงแล้วนะครับผม
อ๋อค่ะ เห็น เอฟ ซี ถามมาว่าเลขลับรังสิตมาหรือยัง
ไม่เอามาลงแล้ว
อ๋อพี่บ่าวไม่เอาลงแล้วค่ะ
ครับผม
จะเอาแต่สูตรของตัวเองเลย
เอาของตัวเองไม่เอาของคนอื่นมาแล้ว
เอาเนี่ย อ่า ไม่จะไม่เอาของคนอื่น
ใช่
ค่ะ ก็จะเป็นแนวทางของพี่บ่าวอย่างเดียว
ใช่ครับผม
ค่ะ ผู้ใดมักกะจัดขัดกะผ่านค่ะ แต่สำหรับแนวทางสูตรคำนวณพี่บ่าว พอไปเรียนสูตรนี้มาก็คือเข้างวดแรกคืองวดเมื่อกี้เนาะ
ใช่
ค่ะ หกหนึ่ง อันนี้เป็นงวดที่สองต่องวดให้เลยค่ะสำหรับแนวทางพี่บ่าว ก็ขอบคุณพี่บ่าว เดี๋ยวโชว์ตัวเลขอีกรอบนึงค่ะพี่บ่าว ค่ะ แปดสามห้า แต่สูตรคำนวณของพี่บ่าวนี้งวดที่แล้วเข้าเลขท้ายลอตเตอรี่สามตัว เลขท้ายสามตัว พี่บ่าวได้มาสิบใบ
ได้เลขเท้าสองสามตัวแล้วก็เลขล่างนะครับผมหกหนึ่ง
ค่ะหกหนึ่ง
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วนะคะ
เข้าสามตัวท้ายลอตเตอรี่กับเลขล่าง
ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางแปดสามห้า แปดสาม แปดห้า สามห้า อันวงกลมเจ็ดห้าคือล่างเด้อค่ะ แล้วก็ศูนย์แปดศูนย์ห้าศูนย์ห้าแปดสี่แปดสี่คือทะเบียนรถที่พี่บ่าวฝันว่าได้ขนผีขึ้นไปทำบุญเนาะค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางพี่บ่าวเมืองใต้ ผู้ใดมากกระจัดคัดกระพานค่ะ แนวทางมีเข้ามีออกแคปหน้าจอเด้อพี่น้อง ค่ะใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังการเสนอเป็นแค่แนวทาง ความลงทุนการลงทุนกับมีแนวเสี่ยงหลายๆอย่างเนาะเฮาก็ระวังเอาเนาะค่ะ แนวทางพี่บ่าวเมืองใต้ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็มีแนวทางแค่นี้ของพี่บ่าว
ครับผม
แต่เน้นๆคือทะเบียนรถ
ใช่ทะเบียนรถ
ค่ะ เน้นเน้นเลย
กับเจ็ดห้า
กับเจ็ดห้าล่างอย่างเดียว
ครับผม
อ๋อล่างนี่คือได้มาแค่หางเดียว
ใช่หางเดียวเจ็ดห้าห้าเจ็ดกลับเอาด้วยนะครับผม
อืมค่ะบ่กลับตับแตกเด้อพี่น้องค่ะล่างอย่างเดียวฟันธงล่างอย่างเดียวคือเจ็ดห้าของพี่บ่าว เอาค่ะ ก็ขอบคุณพี่บ่าวเมืองใต้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ